นมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพรก็ไม่จบเอ้าพอไปเวมากเลยฮะนี่
<coughs> หัวตะมาหอดนี่นี่ครับอาจารย์
มาแล้วผู้พักผ่อน
มาถึงตอนนี้เลยครับผมเอาเอาของฝากมาให้สกอนแล้วเนาะครับ
ครับ โอ้ยพักผ่อนเราจึงมากกันเลยหรอก
โอ้ยกับ
อันนี้คืออันนี้คืออันนี้ก็เป็นห่วง
ของพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์ว่าเฮ็ดแต่เพ่นผมก็แหงยานมาบ่ทันเพ่นเนาะ
เอ้า เฮ็ดใส่เพี้ยนไปจะเฮ็ดใส่เพี้ยนไปให้พระอาจารย์เฮ็ดซั่นบ่
เอากลับมา ถามพระอาจารย์ก่อนเนาะว่าเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้มื้อนี้บ่ท่านท่านได้ว่างบ่ได้
บัดได้แทบปฏิไปเพศเพศมืออื่นพุ่นบานนี่เหลือแต่ผมฟ้าวก็สั่นผมก็สิจอดรถนอนอยู่บ้านพุ่นแหล้ว
อืม อืม เพราะว่ามันนั่นเพิ่นเพิ่นบ่ว่างพระเพิ่นบ่ว่าง
บ่ทันได้เข้าฮอดเทื่อนี่นี่ครับอาจารย์
บ่อืมจะเข้าตอนนอนวัดเพิ่น
<laughs> โอ้จังว่า โอ้ขับรถมาก เมื่อยตะนายใครอยู่มายามคืนโล่ง
เย็นร้อนบ่
บ่ฮ้อนครับมายามคืนก็ดีอย่าง
ฝนตกบ่อยู่ฝนตกบ่อยู่พุ่น
อยู่ชลบุรีฝนตกอยู่ครับตกอยู่สองมื้อนี่แหละที่ที่ผมลงไปครับ
อยู่นี่คือบ่ตก
แต่ว่าพระอาจารย์ครับ
อืม
หลักๆที่มามื้อนี้นี่ผมเห็นสิ่งที่พระอาจารย์ส่งไว้ให้เป็นหยังคือแดงจึงครึ่งปานนั้นครับมันคืออีหยังซั่นดิ
แดงเลยชมพูตัวนั้น
บ่ที่พระอาจารย์ส่งไปให้ในไลน์ไหมครับ
อืม เงาตัวนั้นแหละ
ตัวนั่นจังไดครับอาจารย์มันตัวใหม่นี่นั่นน่ะ
ตัวไม่อยู่ไสเลย ก็ตัวเก่าหมดตัว
มันบ่แม่นตัวเก่าเหมือนที่ครับอาจารย์
ตัวไหนว่าบ่แม่นตัวเก่า
เอา เลขเบิ้ลมาแต่จังไดอีกครับบาดนี้
เอา บ่เบิ่งบ่คลิปแรกอันที่ลงมันก็มีเลขเบิ่นแท้ดิ มั่วไปแล้วคนมีโชค
ใส่เนาะบาทเดียวนะครับ
ไผว่าบ่มี
นะครับเดี๋ยวอ๋อมีอยู่อีหลีครับ <laughs> มีอีหลี
ก็ตัวเก่าหั่นตัว
อื
อืม
ม เจ้าเป็นพระอาจารย์ทรงมาให้แดงจึงครึ่งน่ะป๊าดสันดอกเป็นหยังคือแดงขนาดนั้นสินี่เป็นพระอาจารย์เกิดอีหยังขึ้นมั่นใจจังไดสินี่นี่คือจุดประสงค์หลักที่ต้องการเขามาเคลียร์อย่างเร่งด่วนนี่ครับไอ้เรื่องของฝากกันที่จริงก็บ่ได้บ่ได้อันนี้มาแล้วครับ
อืม นานเห็นบ่ไผสิบ่ฮู้จัก
<laughs> แต่ว่าต้องมาเคลียร์ตัวเลขก่อนครับอาจารย์ อัน ต้องวดปูกุ้งมากองไว้อะนางล่ำมาบอกนางล่ำถอยอย่าไปนางล่ำมาสิจับกุ้งมาครับ
อืม
สรุปแล้วคือ บ่มีสีเลย แต่ว่าพ่อคืนที่สองปู่บอกว่าให้เอากุ้งไปสั่ง ให้เอากุ้งที่ปู่เอามากองไว้จุ่มกุ้มอยู่ในกองโจโก้ไว้เนี่ย ให้เอาไปสั่งเบิ่งพระอาจารย์เอาไปสั่งนะครับเครื่องสั่งกับมันธรรมดาเครื่องสั่งดิจิตอลครับตัวเลขขึ้นมา หกร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าห้า กิโลกรัม แต่ว่าพระอาจารย์ว่ามันกุ้งมีแต่กุ้งโพดกันเบิ้ลไว้แน่เด้อพระอาจารย์ครับตะเกานี่คันมีแตะกุ้งนี่มันเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็ได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็ได้ที่ครับพระอาจารย์
เอาท่านได้เว้าท่านได้จบฟ้าเว้าให้ฟัง
บาท
จำจำได้บ่มันได้เท่าใดก็
ครับ หกร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าห้ากิโลกรัม
อืม
ที่ที่พระอาจารย์เอาไปสั่งครับ
เพิ่นบอกถอย
ถอย
ถอยหนีเห็นบ่
บอกเอ่อ อันนั้น
บอกนางรำน่ะ
อันนั้นบอกนักล่ำถอยครับ
เออถอยเอาอันมึงมึงบ่ฮู้จักบ่ซั่น มันได้เท่าใดอันกิโลกิโลซั่น
ครับ
ได้หกร้อย เก้าสิบสาม
จุดเก้าห้า
อืมถอยผู้ไล่ไล่หนีแล้วนี่ซั่นไล่หนีแล้วสี่ เพิ่นให้อ่อน เอาตัวนั้นไปไล่เอาสี่น่ะแม่นบ่ เข้าใจบ่สี่น่ะสี่เป็นผู้หญิงน่ะ อืม
ครับผมยิ่งเป็นซีครับผม
อืมเพิ่นไปแล้วซั่นมึงเอาสามหนีพร้อมมันเอาหนึ่งเข้ามาว่าซั่น สี่ลบ
เอาสามนี้ความเอาหนึ่งเข้ามา
อืม มันจะนั่น เพิ่นว่า กู เพิ่นคือเก่งว่าง่ายๆคือเฮาบ่เฮามาคิดไว้ว่าน่ะเอา เพิ่นเอาสี่ผู้หญิงสี่คนมาลบสามตัวนี้บ่นี่คือสิเหลือหนึ่งว่าซั่นดอก ในความคิดน่ะ
พระอาจารย์คิด
ในความคิด
ครับ
เราเพิ่นว่าให้อันหนึ่งเข้ามาแทนแทนสาม
อืมไม่ให้เอาหนึ่งเข้ามาแทน
อืม จังว่าเขียนไปตัวนั้นตัวบัดนี้
เก้าหนึ่ง
อืมจังว่าเขียนให้คือที่ส่งให้เมื่อคืนนี่ล่ะ แล้วเพิ่นก็ว่าจังซี่
ครับ
เพิ่นก็ว่านั่นสองตัวนี้มึงเอาไว้ล่างๆเด้อเอามึงมาไว้พี่เพิ่นบ่บ่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าไว้ล่างนะมึงเอามาลงพี่เด้อ
ครับ เอามาลงพี่เด้อ
เออ
สองตัวนี้เอามาลงพี่
เอาลงเอาเอาลงมาพี่เอาลงมาพี่นะ
อ๋อสองตัวนี้เอาลงมาพี่
อืม ตอนนี้
ครับ
บาทนี้แน่มัน เฮาสิจำได้บ่ที่ว่าเฮาเหลือบไปเห็นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะ
เหลือไปเห็นตาสัง
อืม
เห็นเลขเก้าเก้า
อืม
คิดว่ามันตาฝาด
อืม เห็นมือตัวนั้นน่ะ
ตัวนั่นแหละ
อืม ว่าซั่น ตัวเก่าๆ
อืม
ก็จังว่าเขียนไปให้ตัวเพิ่นจะได้ไปซั่นเพิ่นสิพิมพ์เฮ็ดหยัง แต่ว่าให้ที่เขียนลักษณะนั้นแม่นบ่ที่เขียนให้น่ะ
ครับ
มันก็ต้องอยู่ทั้งบนทั้งล่างไว้ดิบ่แม่นว่าเขียนนั่นนั่นนี่บนแม่นสิออกบ่ออกก็สร้างก็ต้องซื้อไว้ดิเพราะว่ามัน นี่มันบ่ล่ะ
ครับ
นั่นน่ะ แต่คือจะนึงว่าเก้าเก็บมันออกแล้วคือนั่นน่ะ
อืมเนี่ยถ้าเอาหนึ่งมาแทนสามมันก็จะบ่เป็นหกเก้าหนึ่งบ่ครับอาจารย์ครับ
อืม
ที่พระอาจารย์เขียนส่งมาให้มันมีหกเก้าหนึ่งนี่ครับ
เอ้าก็เบิ่งดีๆดูมันเอาลงใต้เพิ่นบอกมาทางใต้เด้อ
แต่ว่ามีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อืม กับยังอีก
เก้าห้าเก้า
เออ
เอาลงข้างใต้
อืม
อ๋อ เอาเก้าเก้าไว้ข้างบน
อืม หกเก้าสามหกเก้าหนึ่งเฮาก็จะไปทิ่มตัวมันบ่ล่ะเพราะว่ามันต่ออยู่แล้วมันบ่ล่ะ
ครับ ครับ อืม
มันสิเป็นคือเบิ่งหนึ่งบ่ อันนี้เพิ่นเอาหนึ่งขึ้นมาให้แทนสามนี่
ครับ
เพิ่นหนึ่งใส่สามเพิ่นเอาหนึ่งกัน มันก็มีส่ำนั้นน่ะ มันบ่ได้เปลี่ยนอย่างที่เลขนะไผว่าเลขเปลี่ยนมันตัวเดียวกันหมดเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเอาหนึ่งมาแทนสาม
อืม
นะครับ
ใครอยากใครอยากซื้อก็ต้องก็ซื้อจังซี่เนาะ
ครับ บัดนี้ในส่วนของตัวเลขสามตัวที่พระอาจารย์เขียนมาให้นี่ครับให้เขียนลงให้ เอฟ ซี เพิ่นอยู่บ่ครับ
พระอาจารย์เอาหลักร้อยของพระอาจารย์ใส่ซื้อ
อ๋อ เอาหลักร้อยของพระอาจารย์ใส่ซื่อๆอ๋อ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 
อืม เพราะว่าเพิ่นบอกกันที่แรกก็บอกตัวนั้นแล้วมันบ่ล่ะ
ครับ
บัดนี้ โอ้ เพิ่นให้ตัวนี้ไปจังนี้พระอาจารย์ก็เลยหลักร้อยพระอาจารย์ใส่
อ๋อ เอาหลักร้อยพระอาจารย์ใส่นั่นบ่ครับ
อืม
เอาแบบนี้ เดี๋ยวผม
วงกลมวงกลมสามตัวนั่นน่ะสามตัวที่ส่งไปให้นั่นน่ะ
เก้าเก้าหนึ่งเก้าและห้าเก้าป่ะครับ
อืม ไอ้เพิ่นเบิ่งก่อนสิ เอฟ ซี เบิ่งก่อนน่ะที่พระอาจารย์ส่งไปให้นะมันเป็นลักษณะใด
ที่พระอาจารย์ส่งมาให้
อืม
ที่พระอาจารย์ส่งมาให้เป็นแบบนี้นะครับ
อืมจะสิว่าตัวอีกที่เพิ่นมันในแห่งนี้ ที่ส่งให้
ตัวนั่นละที่ปู่บอกว่าตัวนั่นละก็คือเก้าเก้านะครับ เก้าเก้าแต่ว่าอาจารย์เอาหลักร้อยพระอาจารย์ใส่ก็คือหนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า แปดเก้าเก้า
อืม
นะครับแต่ว่าตัวจริงก็คือเก้าเก้า
อืม
อันนี้คิดว่าน่าจะอยู่บน
อืม
น่าจะด้วยครับแต่ว่าปู่บอกว่าหนึ่งเก้ากับหาเก้าให้เอาลงล่าง เอ้ยเอาลงมาพี่
อืม
บ่ได้ว่าเอาลงล่างให้เอาเอามาเอาลงมาพี่
อืม
แต่ว่าเอาลงไปใส่กับบ่ฮู้คือกัน นะครับสำหรับหนึ่งเก้ากับห้าเก้าเนี่ย
แต่ว่าว่าหลักๆก็คือว่าเน้นล่างหั่นน่ะ
เน้นล่าง
อืม บ่แม่นว่าเน้นล่างบ่ให้บ่ให้ซื้อบนที่ซื้อเขา
ครับ ก็ท่านผมจะเขียนว่าเก้าเก้าเน้นบนนะครับเนาะ
อืม
เน้นบนเก้าเก้า พาดคือสิ่งนี้แต่เก่าเลยครับอาจารย์
ว่าสิไปฮู้นำบ่เนาะ มันมีบ่ซั่นว่านึงน่ะ
วงหนึ่งนี่เก้าบนเก้าล่างครับ
อืม
แต่ว่าอย่าลืมเด้อครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเพราะหลักร้อยพระอาจารย์เป็นเจ็ดเก้าเก้า
อันนี้หนึ่งเก้าเก้าโอ้หนึ่งเออแม่นบ่
มีหนึ่งมีสอง
โอ้ยเขียนไว้โลด
เอาเอาเอาลงใน เอฟ ซี เบิ่งก่อนเหรอครับอาจารย์บ่เขียนกัน
อืมเรียกหลัก มันมีหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าสองเก้าเก้า
ครับ
เจ็ดเก้าเก้าแปดเก้าเก้ามาเลขสามตัว
ครับ
หน่วงเลย สามตัวนี้แหละ
เดี๋ยวเด้อปูบอก
วงเล็บก็ได้เออวงเล็บ
ปูบอกเอาหนึ่งมาแทน
อืม
เอาหนึ่งมาแทนสาม
เป็นหกเก้าหนึ่งไว้
มันก็จะเป็นหก เก้าหนึ่ง
อืม
วงเลยบอกครับอาจารย์
วงสามตัวที่ส่งให้
เก้าเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้านี่บอกครับ
อืม นี่แหละ
เอาบาทนี่ นะครับ ปูมาสรุปให้แล้ว แต่ว่าสิมาเสียงสนคืองวดวังหนึ่งบอบอหู อย่าลืมนะครับ ฝันต่องวดสำคัญนะครับ
มันก็ตัวเดียวกันหมดบ่ล่ะ มันบ่คือหมู่ก็มีแต่ เก้าสามมันบ่ล่ะ
ครับ
มันก็ตัวเดียวกันหมด
ปูบอกว่าเอาสามหนี
อืม
แต่ว่าตะเกาถ้าปูบอกว่าเอาหนีแล้วบ่น่าสิมา
เอาก็จังว่าบ่อันนี้ก็อย่าไปเสียมก็อย่าก็อย่าโพดร้าอย่าฟังกันมันมันก็เนาะเพิ่นเว้าตามความเพิ่นเว้าฟัง
ครับ ครับ
พิจารณากันกันดีๆตัว ก็ยังว่าเห็นบ่ว่าอาจารย์ยังว่ามันแม่นอยู่บ่ยังคิดใครบ่งวดว่านึงเห็นบ่
ครับ กูจะให้กุ้งเป็นหนึ่ง
เออมันแม่นอยู่บ่ก็จังสิเอาหนึ่งอันที่สิได้กันไว้บ่เนาะสิได้เขียนเก้าอันเก้าเก้าหกเป็นหนึ่งหกบ่แม่นบ่
ครับ
เก้าเจ็ดเป็นหนึ่งเจ็ดบ่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เขียนในตำนั้นนี่เลย ที่ลงในกลุ่มไลน์ก็เขียนตำนั้นนี่ก็มีตำนั้นน่ะ
ครับ เอาอันนี้คือแยกให้แล้วครับ เน้นนะครับ เน้นบน เน้นล่างซื่อๆเด้อครับผม แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิ ไปบนหรือไปล่างกับบ่ฮู้คือกัน หรือสิมาหรือบ่มากับบ่ฮู้คือกัน นะครับ เป็นแค่เพียงแนวทาง เป็นแค่เพียงความฝันเว้าสู่ฟังซื่อๆครับ มักกะจังค่อยจับนะครับ หาจับไปจักใบสองใบนะครับลอตเตอรี่ หรือถ้าบ่มักกะผ่าน
เท่านั้นแล้ว
โอ้คือสันเนี่ยเนาะคนมีโชคบัดนี้เนาะ
อืม มาแล้วปูมาแล้ว มาแล้วคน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 มีโชค
<laughs> เอาแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเด้อครับผมนี่ล่ะสรุปแล้วครับสรุปตั้งแต่ตองงวดพี่ละ แต่ว่า
ก็คือ ก็คืองวดวันหนึ่งนั่นล่ะ
ครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเก้าเจ็ดมาทีหลังนะครับมาวันที่สิบห้าที่เขียนให้
อืม
คันนิ่งนะครับ ตอนแรกคือตอนแรกเนี่ยตีอยู่แล้วล่ะตีเก้าเจ็ดคนไม่โชคกับตีเก้าเจ็ดอยู่แล้ว
เออ อืม
นะครับคือตีเก้าเจ็ดไว้แล้วแต่ว่าบ่ได้เขียนลงนะครับจนปูมาบอกว่ากูจะให้เก้าเป็นหนึ่งนี่ละครับก็เลย
เออก็เสียนั่นน่ะอืม
ยึกยักยึกยัก นะครับเขียน
ตะกี้ไม่สิมีแต่สิบเจ็ดแม่นบ่
ฮะ
แม่นบ่มันจะสิมีแต่หนึ่งเจ็ด
ตะกี้ป่ะครับ
บ่น่ะแต่แรกๆน่ะ บัดนี้มันบ่ค่ามันค่าใจว่าอยู่ในกุ้งเป็นหนึ่งมันเป็นไปบ่ได้กันในความคิดประจักษ์คือกันเนาะ
ครับ ตอนนี้แท้ปูมาเสียงสน
อืม
นะครับปูมาปูมาบังนะครับ
อืม
แต่ว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาครับ ปูเป็นอิสลามบ่ว่าซั่นคือมักบังแท้ว่าซั่น <laughs> โอ้มันไกลคิดแต่
อันบอกตรงๆกันผู้ใดอัน ได้พบได้ปอนมันมันนั่นมันให้ตรงๆบ่ได้หรอก
ครับ
เพราะให้ตรงๆมันก็ผิด
ครับ
ที่กิ่งเกียรแตกสามตัวเลยเพิ่นให้เพิ่นเขียนไว้ห้า
ครับ
เก้าห้ากุ้งเจ็ดแม่นบ่
แม่นครับ
เกียบบ่ซั่นน่ะ
เกือบครับ
นั่นน่ะ นี่จะกุ้งเป็นหนึ่ง โอ้จะมันทุกนึงตีเป็นนั่นกุ้งกุ้งนี่กับเก้ากับเจ็ดนี่เพิ่นตีทุเทียนเนาะแม่นบ่เนาะ เพิ่นสลับกันไปในกุ้ง
ครับ
เอาตัวนึงไปใส่เป็นบวกมันโอ้ยไข่ไข่เนาะ
<laughs>
มันมาเพิ่นมาแต่ก็ว่าซั่นมันตรงๆมันบ่มีอันนั้นใดให้ตรงๆดอก
ครับ
บ่เสียว่าภูมิใดให้ตรงๆ เพิ่นก็สิบังหน่อยๆนี่ล่ะ
ครับ
บังมาหลายความคือจังว่าคนนึงแฮงบ่เป็นแต่นั่นตัว
ครับ
บัดนี้ คันว่านั่นคันเปรียบเทียบว่าเอาง่ายๆ กูจะกุ้งเป็นหนึ่งแม่นบ่
ครับ
หนึ่งคือว่าแท่นเกียรติได้
ครับ
อืมบัดหกคือแท่นเก้าได้อันหมู่เจ้าเว้าพากันเว้ามันบ่ล่ะ
ครับ
อืมนั่นน่ะ ต่อพระอาจารย์หนึ่งก็เป็นหนึ่งเจ็ดก็เป็นเจ็ดแท่นกันบ่ได้เก้าก็เป็นเก้าหกก็เป็นหกแท่นกันบ่ได้
ครับ
ถือว่าให้หกเจ็ด มันบ่
ครับ
มันออกเก้าเจ็ดก็ถือว่าเลขพระอาจารย์บ่เข้าแล้ว
ครับ
บ่ต้องมาว่าเลขพระอาจารย์เข้ามันมันบ่เลขพระอาจารย์บ่เข้าแต่ว่าผู้ใดไปซื้อกลับนี่ก็แล้วแต่แต่แต่โชคและแต่ดวงเดียวกันนั่นน่ะ
ครับถ้า ถ้า อ่าเก้าก็ต้องเป็นเก้า
เออ
นะครับ เจ็ดก็ต้องเป็นเจ็ดหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่ง
อืม อืมแทนกันบ่ได้นะว่าอาจารย์
ครับแทนกันไม่ได้นะครับค่าให้หกเก้าเอ่อถ้าให้หกเจ็ดแล้วออกออก
อืม ก็เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดจังสี่ก็ถือว่าบ่ถือคือเก่า
บ่ถือแต่ว่าผู้ใดไปซับก็กลับหัวถือกับเพิ่นเรียกว่าโชคเพิ่น
บุญเพิ่นเองเนาะครับ
เพิ่นเพิ่นเออนั่นเพิ่นมีโชคเพิ่นมีนั่นนั่นล่ะแต่ว่าหวยพระอาจารย์บ่เข้าแล้วหั่นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะ
เอานะครับ งวดนี้นะครับ
อืม
ปู่ ให้เอากุ้งไปสั่งก่อนอันดับแรก นะครับให้เอากุ้งไปสั่ง
เฝ้าสั้นจบจึงว่าบอกคนมีโชคของตัว ห้ามไปเด็ดขาดว่าเลขพระอาจารย์เขาครับมันกลับหัวว่าซั่นดอก
ครับ
อย่ามาว่าของอาจารย์ไก่ก็เข้าอย่าไปเว้าว่าซั่นดอก
อ๋อผมบ่บอกหรอกครับอาจารย์
อืมกันว่ามันออกถือว่าให้หกเจ็ดมันออกเก้าเจ็ดจังซี่
ครับ
ของอาจารย์ไข่ก็เข้านั่นนี่อย่าไปเว้ากันเว้าแล้วมันสิมีเรื่องกัน
ครับ
นั่นน่ะคือบ่เข้าโลดว่าบ่เข้าเลย อันน่ะเพราะว่ามันเป็นจังซั่นอยู่นี่นะ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ว่าโอ้ยเขานี่มันก็เอาหกกลับเด้เก้าเก้ากลับหัวนี่หกกลับหัวนี่บ่แม่นบ่แม่น
ครับ
อยู่นี่บ่แม่นเด้อจะบอกตามตรง
สำหรับพระอาจารย์คือบ่แม่นนะครับเนาะแต่ว่าสำหรับ
อืม ผู้ใด
อาจารย์อื่นเพิ่นอาจสิให้หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืม อืม
นะครับ กะลัทธิ ใครลัทธิมันนะครับ
อืมอันนี้บ่แม่นลัทธิ
อ๋อบ่แม่นบ่ครับ
บ่เป็นวัด
อ๋อ
นั่นน่ะอันนี้คือว่าให้กับเก้าคือเก้าหกคือหกจังซี่นะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าบัดนี้ผู้ใดไปกลับหัวถือหยังถือกะ แล้วแต่ก็แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงเพิ่นหรอกนะวาสนาเพิ่นหรอก
ครับ
อืมนั่นล่ะ
เอา อย่าลืมว่างวดนี้กุ้งมาปู่เอากุ้งมาให้ถ้ากุ้งมานี่บ่ออกเก้าเจ็ดก็ออกหนึ่งเก้ามีอยู่สองอย่างครับถ้ากุ้งมีอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นแหละ
อืม กับเก้าศูนย์นี่ มันเคยบอกอยู่ดิ
เก้า เก้าศูนย์อยู่บ่ครับ
อืมกับกุ้งมา เขาได้ซื้อกันไว้สามตัวนี่แหละนะ
อืมครับ แล้วรอบนี้กุ้งเน่าบ่ครับอาจารย์
บ่แต่ว่ามาตั้งใหญ่ทั้งน้อยจริงๆนะ
ทั้งใหญ่ทั้งน้อย เอาแต่ที่แน่ๆเก้านะครับ
กันสิลง กันจะให้เก้าเจ็ดอีกก็ว่ามันออกแล้วก็สิบ่มีคนซื้อก็ได้บ่ลงเนาะ
เอาพระอาจารย์เป็นคนบอกเองเนาะว่าได้ไปออกนำเขาบ่ ออกตัวเก่ามันก็ออกได้เด้อครับผม
บ่ลงบ่แล้วมันอันนั้นตัว เอาไปให้เบิ่งเบิ่งซื้อบ่ซื้อมันก็ซ้ำเก่าตัวสิลงให้หยังซั่นดอก
ครับ
นั่นบ่ล่ะแล้วไปโทรมาอาจารย์ไม่ได้ซื้อมันออกเพิ่งออกนี่เด้อ
เออ <laughs> มันออกไปแล้ว
เออนั่นล่ะพระอาจารย์ไม่อยากได้ยินคำนี้นะ
<laughs> ครับไม่คิดว่ามันจะออกอีก
เออพระอาจารย์ไม่ได้ยินคำนี้นะ
<laughs> ครับ ผู้ใดมักก็ไปซื้อเอาโลดงวดนี้เก้าเจ็ดนะครับแต่ว่าพระอาจารย์บ่ให้
อืม
แต่ว่าเจ็ดเก้าเก้านั่นให้ไว้อยู่
อืม
นะครับแต่ว่า เก้าเก้า เอาถ้ากลับมันก็สิเป็นเก้าเก้าเจ็ดที่เก่าตัวครับอาจารย์
ก็แล้วแต่ตีนะก็ยังว่าก็บ่ได้นี่ยังว่า
อ๋อไปเฮ็ดเอาเอง
อืม
อ้าวโอเค
เพราะว่าปานนึงว่าอาจารย์ไม่ได้ยินมา มันออกไปเพิ่งออกไม่กี่พระอาจารย์อ่ะ
เออ
นั่นน่ะก็เลยบ่อยากกันนั่น
ครับ เพิ่งออกไป
อืม
แมปแมปออกไปสองรอบสามรอบมาออกอีกเสย
อืมมันเสียเสียความรู้สึกผู้ให้ตัว
ครับ
ให้ไปแล้วเพิ่นน่ะแต่ท่านเพิ่นสิให้ไปเฮ็ดหยังซั่นดอกตัวเก่าก็ได้จังซี่นะ
ครับ
กันมาพากันซื้อเนึงนึงก็อย่าประมาทว่าบนโอ้ยบนคือบนก็บ่กลับนี่ล่างนี่ล่างนี่มันบ่มีดอก
ครับ
อันนี้คือแนวทางคือว่าพระอาจารย์เพิ่นก็เพิ่นให้ตามลักษณะให้ซื้อแต่ว่าให้ซื้อบนล่างที่ว่าเน้นก็ให้เน้น
ครับ
ให้เน้นเน้นล่างคือให้ซื้อล่างหลายกว่าบนจังซี่นะ
ครับ
เน้นบนให้ซื้อบนหลายกว่าล่างจังซี่นะ
อืม
ตอนนี้ความหมาย
แต่ว่าก็กันไว้ด้วย
อืม
นะครับ สามตัวก็ต้องตัดสองตัวอย่างประมาณนี้นะครับเนาะ
อืมอันนี้ก็ โอ้ยซื้อแต่บนพระอาจารย์ไม่ได้ซื้อล่างนี่
โอ้ยซื้อแต่สามตัว
อืมนั่นน่ะเดี๋ยวจะมาโทษพระอาจารย์ดิ
ครับมาพบผมนี่นะครับซื้อศูนย์เก้าเจ็ดนะแต่ว่าพอเอาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
อ่า นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะจังว่าช่วงหลังมันออกมาแล้วก็บ่อยากให้หรอกเพราะว่าให้ไปแล้วมันก็บ่ใครมีคนซื้อ
ครับ เอาพระอาจารย์กับไขมาโลดครับผม
ให้ไปแล้วก็บ่มีคนซื้อมันน่ะนี่
เพิ่น เพิ่นสิเพิ่นสิพิจารณาเอาดอกครับพระอาจารย์อันนั้นกับบุญของเพิ่นเนาะ
มันนั่นพระอาจารย์จะได้รับโทรศัพท์คือว่ามันเพิ่งออกพระอาจารย์นี่น่ะ
โอ้บ่อยากได้ยิน
เออ
อันโทรมาโอ้ยถูกเจ็ดเก้าพระอาจารย์บ่แม่น
บ่
โทรมาโอ้ยเพิ่งออก
ไม่ถูกพระอาจารย์ไม่ซื้อเพราะว่ามันเพิ่งออกไปนี่นะ
<laughs> โอ้ยไม่ได้ตัด
เออนี่แหละพระอาจารย์ก็บ่อยากได้ยินครับพวกคำพวกนี้อย่างนี้นะ
<laughs> ครับผม <laughs> เอาอยากได้ยินว่าโทรมาโอ้ยพระอาจารย์ถูก
เออจังสั้นตัวเนาะ
ครับ <laughs> อาจารย์อยากได้ยินจังสี่เนาะ
อ่าโอ้มาหากลางน้ำมาอย่างน้อบัดนี้เนาะมาพาจังใช่หรอเนาะเพิ่นมีแขกมาหา
อ่ะ ครับผม ครับอ่ะแล้วก็รบกวนพระอาจารย์สำนีครับผมขอบคุณพระอาจารย์ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุ มาตรการครับ